ผมเด็กชายพรพิริยะวันนี้ผมจะมา รีวิวของเหลือใช้ในบ้าน
คืออะไรคะ
คือแกนทิชชู่ และของเสริมในการตกแต่งก็คือ แผงไข่
โอเคค่ะ
ซึ่ง
แกนทิชชู่ของหนูนำมาทำเป็นอะไรคะ
นำมาทำเป็นที่ใส่อุปกรณ์ในการเรียน
หนูระบายสีเป็นอะไรคะ
ระบายสี เป็นปล่องภูเขาไฟ
ปล่องภูเขาไฟ ดอกไม้ทำมาจากอะไรคะ
ทำมาจากแผงไข
ทำมาจากแผงไข่
่
เอามาระบายสีทำเป็นรูปอะไรบ้างคะ หมุนมาให้ดูหน่อยสิคะ
มีดอกไม้หญ้า
มีดอกไม้แล้วก็หญ้า
แล้วก็ภูเขา
โอเค แล้วฐานรองล่ะคะ ฐานรองทำมาจากอะไรคะ
ทำจาก อะไรนะ
กล่องกระดา
กล่องกระดาษ
ษ ค่ะ ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
สามารถเก็บอุปกรณ์ที่เราต้องการ
เช่น
ไม้บรรทัดดินสอปากกา
โอเค ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ